สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ข้าเจ้ามายืนอยู่ นี่นะ ชายหาดแคมทะเลหัวหินเนาะ ซาวเลซีฟู้ดหัวหินอันนี้นะ ตอนเช้าเวลาหกโมง เนาะ ของวันอังคารเนาะวันอังคารนี่ วันที่เจ้าก็ลงมือลงวันเนาะ เนาะ สี่สิบห้าสิบหกนี่แหละเด้อ นะทางโบฟิตโบสิบหกกับสิบเจ็ดนี่แหละวันอังคาร กรกฎาคม ปีสองพัน เนาะสองก็คือพุทธ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเห็นบ่อันนี้เป็นห้านอาหารห้านกินดื่มอยู่ชายหาดแคมทะเลนี่ท่านผู้ชม เพิ่นก็เฮ็ดแบบ สวยงาม อ่า เขาเจ้าก็สิขออนุญาตเพิ่น เดินเข้าไปเนาะ ห้องอาหารที่เพิ่นมื้อมื้อเช้าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เปิดเนาะเขาเจ้าขออนุญาตเพิ่น เข้าไปเพื่อถ่ายเอาคลิปเนาะ นี่นะ เอาคลิปนี่นะ นี่มันแม่นร้านอาหารบ่นี่นะชั้นสองพุ่นน่ะ เห็นบ่สามารถเขาเจ้าเคยมานั่งกินหลายครั้งแล้ว นี่ เห็นบ่อันนี้น้ำเพิ่นไหลออกมาจากบ่อบำบัดน้ำเสียบ่ บ่อบำบัดน้ำเสียออกมานี้แล้วก็ ไหลออกมานี้ เป็นร้านอาหาร ร้านกินดื่มก็ว่าแม่นภาษา เนาะ เฮ้ย ภาษาลาวเรา ยามเช้าๆขออนุญาตเพิ่นมาถ่าย เนาะคลิป เนาะ จักเล็กจักน้อยเนาะ คันมายามมื้อแลงหั่น มันถ่ายบ่ได้เนาะ มันเปิดเพลงมันก็เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เปิดเพลงนี่ เนาะ นี่ครับเจ้าก็ มาถ่ายเอา นี่แหละ นี่ หาดซาวเล อ่ะพูดนะ ไปไป เนาะชมบรรยากาศ ยามเช้าๆอยู่แคม ทะเลหัวหินท่านผู้ชม ตะเวนกำลังขึ้นลับ ขึ้นขอบฟ้า เนาะ นี่ แต่ละห้านละห้านเพิ่นก็เฮ็ด เป็น ส่งออกมาหรือว่าเป็นเสียระเบียงออกมาเห็นบ่ ให้ให้ท่านผู้ชมได้มานั่งกินและนั่งชมบรรยากาศ เนาะแคมทะเล สืบออกกินบรรยากาศแคมทะเลเนาะ นกหนูปูปี้ก็หลายเพิ่น น้ำมันกำลังลงเนาะนกหนูปูปี้ก็ลงมากิน ปูกินหอยอยู่ตามแคมทะเลนี่แหละ นี่เห็นบ่ นี่ อันนั้นเป็นท่าเรือเนาะ ท่าเรือ แล้วก็ ไกลๆพุ่นละเป็นสะอำละเด้อท่านผู้ชม ไกลพุ่นละเป็นสะอำ ทิวทัศน์สวยงามท่านผู้ชม อันนี้เป็นโรงแรมฮิลตันเนาะ ฮิลตันหัวหิน ชายหาด แถวฮิลตันมันเป็น มันเป็นโขดหินเนาะ คันน้ำลงหลายๆจึงค่อยไปอาบ ได้ คันกายหินตันไปหน่อยหนึ่งก็แม่นบ่อนเพิ่นให้มีม้ามีหยังไว้ให้ ย่างลีนหั่นล่ะหั่นน่ะ ก็แถวนั้นแหละแถวข้างหน้านี่แหละเนาะ อัน นี่ เสามันซักไปเนาะ มื้อนี้ก็บังเอิญว่าน้ำมันลงตอนเช้าเนาะ ตะวันขึ้น ครับขอบฟ้า ทะเลก็ลมบ่มีเนาะเพราะทะเลก็ค่อยเหน่งค่อยห่านใจเล็กๆน้อยๆบ่เป็นฟองขึ้นมามื้อนี้ถือว่าอากาศที่ว่าดี ลมบ่มี คันลมบ่มีเรามาถ่ายคลิปถ่ายหยังมันก็บ่มีเสียงดังเสียงลมหั้นน่ะเข้าใน หั้นน่ะ เนี่ยเพิ่นบำบัดน้ำเสียแล้วก็ปล่อยลงมาเนาะ เป็นของเทศบาลเพิ่น หลังจากน้ำคือ ของบ้านประชาชนมาแล้วเพิ่นก็มาไว้บำบัดน้ำเสียอยู่หั้นแล้วก็ก็ปล่อยน้ำลงมาเนาะ นี่ทิวทัศน์ ชะอำเด้อเหลียวเห็นตึกสูงๆสูงๆหั่นน่ะ อันน่ะ นั่นล่ะมันหัวหินต่อใส่ชะอำล่ะหั่นน่ะ หัวหินต่อใส่ชะอำนี่ตึกสูงๆสูง อืมไปลงไป ซุม อืม ไปลงไป เนี่ย นี่ภาพที่สวยงาม แดดก็แจ้งขึ้นแจ้งขึ้นดีแต่ว่าลมบ่มีวันนี้โชคดีแล้ว เนาะ นะครับเจ้าก็สิยุติคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เนาะ อ่าขออวยพรให้โชคดีโชคดีหมดทุกคนสุขภาพแข็งแรงหมดทุกคนเด้อ